อาศัยกินใน YouTube แล้วเพราะว่าของเจ้ามันได้ไวเลย
สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวแม็ก Honda ครับ มีอยู่2วงนะครับ ส่วนยางนี่ไม่ต้องไปดูพศมันหรอกครับ
ยางยังสวยอยู่
ไม่แน่ใจว่า Honda ตัวไหนนะครับ ขอบ 16 ครับ มีอยู่2วง มีอยู่2วงครับ สวยๆครับ ราคาก็วงละ1,000ครับ สนใจก็ มีเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ
แท็กซี่เลยนะคือเป่ารีบสวน
อู่ช่างจางครับ อู่ช่างจาง
ขายได้เลยนะนี่คือยังเหลือมาเสนอขาย
มี2วงครับผม สำหรับใครที่ขาดนะ แบบว่าแม็กไปตำตอตำฟุตบาทมาอย่างเงี้ย แล้ว มีแม็กลายนี้กี่ริ้ว8 ริ้วนะครับ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่8สิ10 ริ้ว
เดี๋ยวเอา
แม็ก10 ริ้วครับ เดี๋ยวเอามาให้ชมอีกวงหนึ่งครับ นี่อีกวงหนึ่งครับ สวยๆครับ คู่นี้ 2,000 ครับ
16
ขอบ 16 สมมุติว่าถ้ารถ ใครไปตำฟุตบาทมานะครับ ใช้ได้เลยครับเนี่ย 2,000 ราคา ต่อรองครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผม
เอ๊ะอะไรกันสั่นเลย
คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม